เราจะใช้เงินเหรียญ5หรือเหรียญ10 ในการอ่านโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันว่าเข้าไปแล้วถอดออกจากกล่องแล้วใส่ยังไงโอเคนะครับเบอร์7โทษทีฮะหรือว่าตัว T เบอร์7นะฮะ สล็อตตัวนี้ออกมานะครับ ครับเราจะมีกุญแจอยู่ด้านใน ผมก็เลยต้องแกะตัวใหม่มาเพื่อครับผมก็จะเปิดตรงนี้นะครับ กุญแจตัวนี้สำหรับ service นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จทุกคนต้องเก็บไว้มีอยู่แล้วนี่ฮะชักออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนบอร์ดแล้วก็ตัวสล็อตแบบนี้นะครับ จุดยึดของมันก็จะคือ 4 ตัวจุดนี้นะครับน็อตการยึดจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะจะมีน็อตอยู่ตรงที่ผมบอกเลยเป็นน็อตเบอร์7นะครับใช้ตัว T เบอร์7ในการหมุนออก ผมจะเอาตัวนี้นะครับสล็อตตัวนี้แต่ผมจะใช้ตัวนี้ในการเปลี่ยนแทนนะครับ ซึ่งสามารถทดแทนกันได้เหมือนที่ผมบอกเลย ผมก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะแล้วผมก็จะหมุนออกปกติเลยหมุนตามปกติเลยฮะทีนี้ฮะนี่ฮะผมก็จะหมุนออกลักษณะอย่างนี้นะครับนะฮะหลุดมาแล้วหนึ่ง สายเราสามารถใช้เส้นเดิมได้เลยครับ หรือจะเปลี่ยนตัดต่อถ้าซ็อกเก็ตไม่ตรงอะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือให้อิงสายแค่นั้นเองแต่มันต้องชักออกมาด้านหน้านี่ครับเอียงออกนิดนึงนี่ฮะเสร็จแล้ว ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ โดยการนี่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ผมจะใช้รุ่นนี้นะครับ ตัวที่ใช้เหรียญต้นแบบใส่เข้าไปแทนตัวเดิมนะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้อยู่นะครับ ก็ใส่เหมือนปกติเลยฮะยังใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปชิดตรงๆนะครับ ซึ่งตำแหน่งยึดต่างๆ เขาจะตรงเดิมหมด น็อตนะครับ สามารถใช้ตัวเดิมก็ได้ตัวใหม่ที่แถมไปก็ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวที่2นะครับล็อกไว้ ใส่ไปเลยครับ 4 ตัว แล้วก็ทำการล็อกน็อตแค่นั้นเองครับผมตำแหน่งยึดต่างๆ อย่างที่ผมบอกครับมันก็จะตรงตอนต่อไปนะครับนำซ็อกเก็ตตัวนี้นะฮะเข้ามาเสียบช่องที่เดิมเลยฮะก็คือเขี้ยวที่เป็น2ฟันเนี่ยครับมันจะอยู่นี่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับแต่ผมแผนกล้องให้ดูชัดๆเลยเราก็เสียบบังคับได้เลยฮะว่าให้ตรงเดิมเนี่ยฮะเข้าไป